ครับขอกราบสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง สำหรับมื้อนี้ก็ได้เข้ามากราบนมัสการนะครับ พระคุณเจ้าอยู่ที่วัดป่าบ้านหนองชาดนะครับอำเภอเชียงยืนจังหวัดมหาสารคามนะครับ ซึ่งเป็นวัดป่าที่มีความศรัทธาของพุทธศาสนิกชน เป็นวัดที่สวยงามน่าเลื่อมใสนะครับ เป็นวัดอีกวัดหนึ่งของภาคอีสาน ซึ่งตอนนี้ก็พระคุณเจ้านะครับกำลังจัดสถานที่เตรียมนะครับ บุญพเวท บุญมหาชาตินะครับ ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ ซึ่งช่วงนี้ก็เป็นช่วงโควิดก็เลยบ่ได้ประกาศที่ประกาศให้ญาติโยมได้รับทราบนะครับ ซึ่งศาลาปฏิบัติธรรม ศาลาการประเรียนนะครับ ก็สิรู้สึกว่าโอโถงนะครับครับนี่ก็เป็นพระวิหารนะครับเพิ่งสร้างขึ้นอ่าซึ่งมีความแตกต่างนะครับ จากวัดที่เคยไปมานะครับ อันนี้เป็นวัดป่า วัดป่าหนองชาดนะครับ ที่ตั้งอยู่ที่อำเภอเชียงยืน จังหวัดมหาสารคามนะครับ ดูประติมากรรมทางพุทธศาสนาของเฮานะครับ ที่มีความแปลกอ่าก็คือกำแพง กำแพงก็จะมีองค์พระนะครับ รอบรอบอาคารนะครับ ซึ่ง เดี๋ยวจะพาเขาไปเบิ่งข้างใน นะครับ อันนี้เป็นวิหาร วิหารคด หมื่นสมเด็จนะครับอันนี้ก็เป็นชื่อของ พระวิหาร นะครับ ครับอันนี้ก็เป็นส่วน ภายใน พระวิหารนะครับ ภายในก็จะมี หอ นะครับ หอธรรม นะครับ โดยรอบก็จะมีองค์ องค์พระนะครับ องค์พระก็จะมีอยู่หลาย ปฏิมากรรมทางพุทธศาสนาหลายๆแบบ ซึ่งเข้ามาแล้วก็เป็นที่น่าเลื่อมใสนะครับเป็นที่น่าเลื่อมใส บรรยากาศก็สงบ ครับ สร้างเพื่อ บูรณะจิตใจของ ชาวพุทธศาสนาของเฮานะครับ ครับสำหรับพระวิหาร วัดป่าหนองชาดแห่งนี้ก็สร้างขึ้น ได้สร้างขึ้นเมื่อ ปี สองพันห้าร้อย ห้าสิบ ห้าสิบเก้านะครับ ห้าสิบเก้าก็เพิ่งสร้าง ยังบ่แล้วเสร็จสมบูรณ์นะครับ เดี๋ยวผมจะพาเข้าไปเบิ่ง ภายในหอ หอธรรมะหอ วิหาร นะครับพระวิหาร นะครับ ซึ่งเป็น สถานที่ที่ ชาวอำเภอ เชียงยืนและก็ พุทธศาสนิกชนชาวพุทธทั้งหลายนะครับ ให้ ความนับถือ นะครับและศรัทธา นะครับ อันนี้ก็คือ แกนกลางของพระวิหารนะครับซึ่งจะมี หลวงปู่สำริด นะครับ หลวงปู่สำริดประสิทธิ์ผล นะครับอยู่องค์กลาง นะครับอาคารโดยทั่วไปก็จะเป็น ส่วนมากก็จะเป็นไม้ นะครับ เป็นไม้ที่สลักลาย เป็นประติมากรรมทางพระพุทธศาสพระพุทธศาสนานะครับ ที่น่าเลื่อมใสนะครับ สำหรับ ท่านผู้ชมท่านใดนะครับที่อยู่ใกล้ นะครับ หรือว่ามีจิต เลื่อมใสศรัทธา ในทาง พระพุทธศาสนานะครับก็กราบเรียนเชิญนะครับเข้ามากราบไหว้ หลวงปู่สำริดประสิทธิ์ผลนะครับที่วัดป่าหนองชาด อำเภอเชียงยืนจังหวัดมหาสารคามนะครับออกมาจากเส้นทางก็ออกมาจากอำเภอเชียงยืน ประมาณสองกิโล เลี้ยวซ้ายตรงบ้าน ผำ นะครับเข้ามาทางบ้าน หนองไม้ใต้ ทางบ้านโน่น สูงหน่อยนะครับ ทางนี้แหละครับ เขามากราบนมัสการ หาหลวงปู่สำริดประสิทธิ์ผลใดนะครับ หาปรารถนาสิ่งใดกะ อ่ะ พุทธศาสนิกชน กะขอเอานะครับอ่ะ หนึ่งกะ เฮากับบ่แม่น เฮากับบ่แม่นว่าสิ เขาเอิ้นว่าจังใดล่ะหลง อ่า แต่เฮาก็บ่ บ่ บ่ได้ลบหลู่บ่ได้ นั่นนะครับบ่ได้หลงไหลบ่ได้นั่นมากมายแต่หนึ่ง สิ่งที่เฮาได้ จากเข้าการเข้าวัด ฟังธรรมปฏิบัติธรรมก็คือความสบายใจของเฮา ของพุทธศาสนิกชนที่เขามาปฏิบัติธรรม เขามาโดยใจ นะครับ
จงมาเป็นกำแพงแก้วทั้งเจ็ดชั้นมาป้องกันห้อมล้อมครอบรอบทั่วอนัตตา รา
ครับสำหรับคลิปนี้ก็ ขอ จบคลิปไว้เพียงแค่นี้นะครับ เอาไว้มือนะครับบุญพระเวท นะครับของวัดป่าหนองชาด อำเภอเชียงยืนจังหวัดมหาสารคามนะครับ เพิ่นสิจัดขึ้น ในวันที่ยี่สิบหก นะครับยี่สิบหกกุมภาพันธ์ พุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบ สี่นะครับ พุทธศาสนิกชนที่เลื่อมใส ในทางพุทธพระพุทธศาสนาก็กราบเรียนเชิญ นะครับทุกๆท่าน มาร่วมทำบุญสร้างกุศล ร่วมกันนะครับ สำหรับมื้อนี้ก็ขอจบคลิป ไว้เพียงแค่นี้นะครับ กราบขอบคุณครับ